สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการดาวน์โหลดเสียงจากเว็บไซต์ไปใช้งานนะครับ ซึ่งเราจะนำไปใช้ในการทำสื่อทำเกมหรือว่า CAI ในโปรแกรม Construct 2 นะครับ ซึ่งมีเว็บที่ให้บริการฟรีอย่างเช่น soundimage.org นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการนำซาวนี้ไปใช้อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บนี้เลยครับ soundimage.org นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกว่าเราต้องการเสียงไปประกอบเกมแบบไหนนะครับ เช่นเกม action นะครับ หรือว่าเกมรูปแบบอื่นๆนะครับ หรือว่าจะใช้แบบ Loop Music นะครับ ในที่นี้ผมจะลองเข้าไปที่เมนูชื่อว่า Looping Music นะครับ จะนำเป็นเสียง background นะครับในสื่อหรือว่าในเกมของเรานะครับ เมื่อเลือกตัวนี้เข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับซาวให้เราเลือกว่าเราต้องการซาวประเภทไหนนะครับ เช่นนะครับคลิกฟังดูก่อนนะครับ แล้วก็คลิกดูตัวอย่างว่าเราต้องการฟังซาวตัวไหนนะครับ เราชอบซาวแบบไหน ถ้าเราชอบซาวนะครับสมมติว่าเราสนใจซาวนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับคลิกเมนูที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเล่นตัวอย่างนะครับซาวนั้นให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับสำหรับให้เราคลิกดาวน์โหลดมาที่เครื่องของเราก่อนนะครับ ซึ่งไฟล์ตรงนี้นะครับเราจะได้มาเป็นไฟล์นามสกุล mp3 นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปใช้กับ Construct 2 ได้ทันทีนะครับ จะต้องมีการแปลงไฟล์นะครับ ในที่นี้จะทำการเซฟไฟล์ลงมาที่เครื่องก่อนนะครับ จากนั้นเราจะใช้โปรแกรมฟรีนะครับที่ชื่อว่านะครับโปรแกรม Audacity ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการไฟล์ Open นะครับ ไปเปิดไฟล์ mp3 นะครับที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ กดปุ่ม Open นะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถที่จะทดลองฟังดูได้ ทีนี้วิธีจะแปลงให้ไปใช้ใน Construct 2 ง่ายๆทำอย่างไร ก็ไปที่เมนูไฟล์ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Export Audio นะครับ จากนั้นให้เลือก Save As ตรงนี้เป็น wav นะครับ และก็ให้เลือกแบบ 16 บิต PCM นะครับ เพราะว่า Construct 2 นี้จะ support ไฟล์ wav ที่เป็น 16 บิตนั่นเองนะครับ แล้วให้กดปุ่ม Save ได้เลยครับ กดโอเคครับ แปลงไฟล์เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราแปลงไฟล์เรียบร้อยเราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมานะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Sound นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Import Sound เข้ามานะครับ จากนั้นก็มาเลือกไฟล์ที่เราแปลงเป็น wav เรียบร้อยนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ .wav นะครับ ซึ่งถ้าเป็น .mp3 เนี่ยมันจะมองไม่เห็นไฟล์อยู่แล้วนะครับ เราก็กด Open เข้ามา จากนั้นนะครับ กด Import นะครับ Construct 2 ก็จะทำการ convert หรือว่าแปลงไฟล์นะครับให้เป็น OGG และ AAC นะครับ ก็จะได้ 2 ไฟล์ตรงนี้นะครับ .mca กับ .ogg เรียบร้อยนะครับ เป็นการนำไฟล์เสียงเข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้คำสั่ง event สั่งให้เสียงเล่นดูนะครับ add event นะครับ system นะครับ on start of layout นะครับ เมื่อเปิด layout ขึ้นมาให้ทำอะไรนะครับ เราก็ไปที่ audio ไปที่ play นะครับ แล้วก็เลือก sound ตัวนี้นะครับ แล้วก็ looping นะครับ ให้เล่นอยู่ตลอดเวลา done นะครับทีนี้เราก็จะมา test Construct เราดูนะครับว่าเมื่อเปิด Construct ขึ้นมานะครับ จะมีเสียงหรือไม่ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรเจกต์เกมของเราหรือ CAI หรือสื่อของเราขึ้นมา เราก็จะได้ Sound Background หรือว่า Sound Loop ในงานของเรานะครับ ง่ายๆเองนะครับ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ จากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า soundimage.org นะครับ และโปรแกรมที่ใช้แปลงเป็น wav ง่ายๆ ก็คือโปรแกรม Audacity นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ